เนี่ยอยู่ๆก็เตรียมเป็น
สวัสดี
สวัสดี
ตาแดง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่นะคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยอยู่ดีๆคุณแม่ก็เป็นเลยขึ้นมาเนี่ยมันน่ากลัวนะเดี๋ยวนี้
เนี่ยดูเด็กกล้องซูมมาสิเนี่ย ดูสิ เนี่ย
แต่ผมว่าน่ากลัวนะ
กล้องซูมมาสิดูสิเอาไปทางนี้คุณแม่ต้องเหลือบไปทางโน้นเหลือบไปทาง
เนี่ย มัน อย่างนั้นเรื่องนี้
โอ้โห
น่ะ
เรื่อง
โอ๊ย
โอ้โห
เนี่ย
คุณแม่ไปหาหมอ
ไม่มีคนพาไปอ่ะ
จบเลย
<laughs> พูดซะน่าสงสารเลย
หนูพาไปไหมคะคุณแม่
นะครับ
ไม่มีคนพาฉันเนี่ยไม่คือวันนี้ไปงานก่อสร้างมา
ครับ
มันมีอะไรเข้าตาที่เป็นเค
ไม่รู้เหมือนกันเพราะเดินคุมก่อสร้างวันนี้5-6 ชั้นแล้วมันร้อนมากใช่ไหมล่ะ
อืม
ทำไมคุณทำอะไรแม่
อ่ะเขาจะทำอพาร์ตเมนต์ใหม่อีกหลังหนึ่ง
โอ้เลิศ
ของพี่อ้วนเหรอ
ใช่
อือหือ
ก็เบาๆแบบตามภาษาคนแบบว่าตังน้อย
เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ20 ล้านกว่าๆเองอะ
คือแล้วตอนนี้คุมเองไงเพราะทำออฟฟิศใหม่ไงบริษัทเพิ่มอนันต์กำลังจะเปิดน่าจะไปคือนะ
ครับ
คือเร็วๆจะเปิดเร็วๆนี้ไง
ครับผม
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ออกแบบมาโอ้โหวันนี้เห็นแบบแล้วร้องไห้เลยฉันนะ
ทำไมอะดีใจ
ทำไมอ่ะ
โคตรสวยเลยอะ
หรอ
แบบสวยมากอะ
ทำกี่ชั้นครับ
ทำ5 ชั้นอะ
โอ้โห
ตรงไหนแม่
เหม่งจ่าย
เลิศใกล้บ้านเลยนะ
อืม
ทำเหม่งจ่ายแล้วก็ทำออฟฟิศใหม่หมดเลย
ค่ะ
ครับผม
ทำออฟฟิศใหม่ทำสต็อกใหม่ทำชั้นทำบริษัทใหม่ที่นั่งใหม่อะไรต่ออะไรแบบบิ้วใหม่หมดทั้งหลังเลยไง
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บแล้วข้างบนก็เป็นอพาร์ตเมนต์ด้วยใช่ไหมล่ะทำอพาร์ตเมนต์แล้วก็ทำเป็นออฟฟิศไงปรากฏว่าวันนี้เดินเองไงเดินแล้วก็แบบว่ามันเหมือนน่ามันน่าจะมีฝุ่นนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขากำลังก่อสร้างกันอยู่เงี้ย
อืม
ก็ตะลุยวันนี้ก็ไปคือฉันเนี่ยเป็นคนที่เหมือนคนทำงานไม่เป็นใช่ไหมพวกก่อสร้างใช่ไหม
ครับ
แต่ฉันน่ะไปไล่บี้เลยนะต้องวัดให้ฉันดูระดับใหม่นะพื้นเพินเนี่ยแล้วก็สายไฟนะสเปคนี้หรือเปล่า สเปคสายไฟเวลาไฟจะต้องใช้เท่าไหร่สเปคนี้หรือเปล่าเวลาขอหม้อไฟมันจะผ่านไม่ผ่านในพวกเนี้ย ถ้า
ดูขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเธอรู้ว่าฉันเนี่ยเป็นคนโคตรละเอียดเลยนะ
โอ้โห
ไม่ได้หรอกเนาะ
แล้วก็ขึ้นไปดาดฟ้าวันนี้ขึ้นไปชั้น5ขึ้นไปดาดฟ้าห้องน้ำเจาะตรงไหนอะไรยังไงมียังไงอะไรยังไงนี่คือแบบต้องบิ้วใหม่หมดเลยไง
อืมอืมอืม
ทำใหม่หมดเลยก็ปรากฏว่า วันนี้ฝุ่นมันน่าจะเยอะแล้วอากาศมันร้อนจัดมากแล้ววันนี้นะช่างประปาท่อประปามา
ครับ
บี้ราคาท่อประปาเรื่องไฟ เรื่องก่อสร้างเรื่องแบบที่เราออกเราต้องการเป็นอารมณ์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อื
ครับ
ม
อารมณ์ทั้งหมดจะเป็นไอเนี้ย modern spa
อืม
คือเวลาฉันจะพูดให้ฟังนะคือเวลาเราจะออกแบบเนี่ยนะคะเราเรียกช่างออกแบบมาเนี่ยเราต้องการสีอะไรแล้วเราต้องเอานิสัยส่วนตัวเราออกไปด้วยนะออกไปให้เขารู้สึกด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ฉันบอกเลยฉันนะเป็นโรคประสาทหน่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นอารมณ์ modern spa
โมเดิร์นสปาคำว่าสปานี่คืออะไรครับ
เป็น modern แล้วก็สปาสปาคือการผ่อนคลายไง
ใช่ผ่อนคลายไง
อืม
คือที่พักนะ
เป็นสีอ่อนๆเหรอ
พาสเทล
มันจะต้องเป็นสีเป็นสีหวานหวานอ่อนๆแล้วก็เหมือนอยู่ในป่านิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืมื
แล้วพอเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งไล่บี้ดูแล้ววันนี้รู้ไหมตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะยัน4
ม
โมงเย็นอ่ะ
ครับ
แล้วก็ขับรถไปเก็บที่บ้านนั่งแท็กซี่มาเพราะจอดรถไปที่นี่ตั้งแต่วันศุกร์
อ๋
อ๋อ
กูแทบตายเลยแล้วดูตาเนี่ยกลายเป็นแบบ
อ
มันต้องมีอะไรบางอย่างไม่ฝุ่นก็อะไรอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกเคืองหรือว่ารู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรเลยอยู่ๆก็ไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกอะไรแต่พอเข้าห้องน้ำเอ๊ะอะไรวะมันเข้าตากูทำไมอะไรเนี่ยอะไรติดอยู่ที่ตาก็เลยเปิดดูถึงรู้ว่าเฮ้ยมันแดงขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ปวดตาไหมครับ มันแดงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะพี่อ้วน
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
ไม่รู้ว่า
คุณแม่ต้องไปหาหมอไม่งั้นก็ต้องซื้อยาหยอด
ไม่ไป นอกจากจะมีคนมาพาฉันไปไม่งั้นฉันไม่ไป
ตายแล้วนี่ไงมาพาไปหาหมอหน่อยค่ะ อู้ตายแล้วคุณแม่ซับตาอุ้ยคุณแม่
เออน่ากินเนาะ
อะไร
มาเฟือง
เขาทำมาจัดการมาให้คุณแม่ดีๆเนาะอ่ะคุณลูกดูแลคุณแม่
มะเฟืองกับมะนาว
คุณแม่ทานไปมันจะได้ช่วยเรื่องของดวงตาคุณแม่ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
อ่ะวันนี้หลังจากที่คุณแม่ได้พูดเรื่องของการระคงราคา
ไม่ใช่คืออย่างนี้ดูสิ เหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไรฮะ
เหมือนดาวไหมมะเฟืองอ่ะ
ใช
เหมือนสิครับ
กิน
่
เป็นรูปดาว
เป็นดาวมีความสุขมากนี่มันอุ้ยเดี๋ยวก่อน
หืม
นะคะจิ้มเกลืออย่างนี้นิดนึงนะคะมะเฟืองเปรี้ยวๆหวานๆนะคะแล้วก็
อือหือ
โอ๊ยน้ำลาย คุณแม่มี SMS บอกวันนี้ทำไมหน้าโทรมเป็นห่วงไม่ใช่โทรมคุณแม่ไปเข้าก่อสร้างแล้วไม่ได้ล้างหน้าอะไรอย่างนี้
ไม่มาไม่ได้ล้างนะแล้วอันนี้เป็นมะนาวนะครับ
แล้วกินมะนาวอย่างนั้นเหรอแม่
กินมะนาวจิ้มเกลือนิดนึงแล้วเงี้ย
โอ้ยน้ำลายแตกในปาก
น้ำลายแตะแปะแปะแปะอยู่ในปากอ่ะแต่
อือหือ
อืม
มะนาวโอ๊ยจิ้มเกลือนิดนึง มีความสุขอ่านข่าวปะ
อ่านยังไงไหวแล้วพวกเราเนี่ย ไม่จะบอกว่า
อยากก็อยากกินไปด้วยนะ
เพื่อพูดถึงราคาน้ำราคา อะไรค่ะฟงค่าไฟแล้วนึกถึงราคาน้ำมัน
ครับ
ซึ่งวันนี้จริงๆเพิ่งขับผ่านมาแล้วก็เพิ่งมองว่าเฮ้ย E20 38 บาทแล้วหรอจากตอนที่เติมแรกๆมันเท่าไหร่เองอะ ไม่ถึง30ปะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ซึ่งตอนนี้38 บาทตกใจว่าฉันดูราคาผิดปะแต่ตอนนี้นะคะนอกจากที่ราคามันสูงอยู่แล้วเนี่ยปตท.กับบางจากบอกว่าจะขึ้นราคาอีกนะ เบนซินกับโซฮอลทุกชนิดอีก40 สตางค์นะคะมีผลพรุ่งนี้ตอนเช้านะพรุ่งนี้เช้าคือขึ้นเลย40
อืม
สตางค์ ก็เนี่ย E20 เท่าไหร่นะน่ะ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้หวั่นใจกับค่าน้ำมันเท่าไหร่เพราะว่าผมใช้ดีเซลไง
อ๋อไม่ใช่ 38 32
อืม
มันจะเป็น29.99อย่างเงี้ยตลอดไม่ค่อยสวิงเหมือนกับแก๊สโซฮอล์ต่างๆครับผม
ใช่ดีเซลคงที่
อืม
นะคะแล้วเขาบอกจ๋า
เดี๋ยว ค่ะค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบนซิน95ก็อยู่ที่40โอ้โห45 บาทแล้วน้ำมันว่ะ
อืม
ไม่ไหวก็ลองดูแล้วกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะวันนี้ก็รีบเติมกันซะให้เต็มที่
ก็ถึงว่าเติมมาเต็มพิกัดเลยอะดูคนนี้เนาะลูกสาวจีจี้ซะหน่อย
จีจี้มาอีกแล้วเหรอจีจี้กินอะไรอ่ะ
จี จีจี้มา
อ่ะมีจุดอะไรอะครับ
ก็คงจะไปไหว้พระแม่อะไรมาสักอย่างพระแม่อุมา
อ๋อ วัดแขก
หรือไปวัดแขกหรือเปล่า
จีจี้บอกมาทันเวลาพอดีแล้วบอกว่าคุณแม่ เล่าเรื่องความรักด้วยนะ คือทุกคนน่ะเขาบอกว่าฉันเวลาเล่าเรื่องความรักแล้วมันหวานใจ
อื
อืม
ม
ติดตาม Club Love ได้วันที่ 27 นี้ที่ช่องนี้นะคะ 4 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวของความรักเซ็กและสุขภาพแบบชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกสาว แพตตี้ฉันนะคะคนนี้นะคะ
แพตเต้แต่หายดีแล้วเหรอลูก
จับคนร้ายได้แล้วค่ะ
โอ้โห
อุ้ยนางหน้ายังนี่อยู่เลย
จับคนร้ายได้แล้วนะคะที่ว่าไปจอดรถแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาถามทางอ่ะแล้วพอเธอเปิดกระจกด้วยความหวังดีเป็นคนดีก็เปิดกระจกไปปรากฏว่า มันตีแล้วมันตีเกือบตายเลยไม่ตายก็บุญแล้วตอนนี้จับคนร้ายได้แล้วนะคะ
อืม
จับมาแล้วเราตีคนร้ายซ้ำได้ไหมคะคุณแม่
อุตส่าห์วิ่งหนีไปแล้วยังวิ่งตามไปซ้ำอีกนะ
โอ
ค่ะ
้
โอ้โห
โอ้แต่ละคนเนาะแฟนคลับเยอะมาก
นะครับ
นี่แฟนคลับฉันชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องหนึ่ง
หนึ่งเหรอคะบอกว่าน้ำลายไหลนะคะนี่ก็น้องหนึ่ง
น้ำลายไหลน้องหนึ่งนี่น้องเหรอคะ
<laughs>
หน้าแก่กว่ากูอีกเหรอ
ใช่ นางว่าอะไรนะ อะไรไร้รอยตีนกาเลยนะ
นี่ไม่
เออ
นี่ไม่ใช่รอยตีนกาเขาเรียกว่าบาร์โค้ด
หนึ่งน่ารักอ่ะ
เออนะครับ
ดูเรื่อยๆนะคะก็ใครดูแล้วก็เป็นแฟนคลับพี่อ้วนก็สามารถที่จะเม้นมาตามอินสตาแกรมมาได้อ้วน
ตามอินสตาแกรมได้
_return 1นะคะ
ครับผม
AUN นะคะอ้วน _return 1นะคะ
ของพี่จ๊อบอะไรคะ
อืม ของผมจ็อบ underscore ไตลงครับผม
ของแพทแพทมาดามเนลง่ายๆค่ะ
ของแพทมีหลายอันใช่ไหม
มีอันเดียวมีอันเดียวใช่
เอาเหรอ เออนะครับ
หลายอันที่คุณเห็นก็อาจจะเป็นอันเก่าๆของดิฉัน
อ๋อนะครับส่วนใครไม่สะดวกนะครับสามารถข้อความมาคุยกับพวกเราได้นะครับ4247276ครับผม
วิตามินซีเยอะๆ
วันนี้ข่าวดารามาแน่นเอียดเลยนะจ๊ะพูดถึงเรื่องของน้ำมันไปแล้วพี่จ๊อบ
ครับ
อืม
มีข่าวอัปเดตอะไรไหมอ่ะ
พูดถึงเรื่องความรักแล้วกันนะครับผมพี่อ้วนบอกว่าความรักจะเป็นยังไงนั้นนะครับผมเอาข่าวของคนนี้มาให้ดูครับคุณ
อืม
PK DJ PK นั่นเองนะครับผม
จ้ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าออกมาคบกับสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นนางแบบผมเคยร่วมงานกับผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับเขาชื่อว่าโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตละวิวันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจอละแม่ของลูก
ค่ะ
พร้อมที่จะแต่งงานแล้วนะครับรอฝ่ายหญิงเขาพร้อมก่อน
ว้าย เอ
นะครับผม
อย่าพูดได้ไหม
อ
คุณโยเกิร์ตได้ครับได้ครับ
ทำไม
แล้วจะพูดอะไรฟัง คือพี่บอกเลยนะว่าความรักเนี่ย มันเหมือนสายลม
ค่ะ
อืม
มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางครั้งในไอ้สายลมแห่งความรักนั้นอ่ะ มันก็พัดพาความวาบหวามในหัวใจมา แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นลมที่ร้อนรุ่มพัดพาเอาความรุ่มร้อนมาสู่จิตใจเราได้เหมือนกัน
อืม
ตุ๊กกับบวยเนี่ยพี่บอกว่าพี่จำได้เลยว่าบวยเนี่ยเคยพูดบอกว่า คือบวยเนี่ย เป็นดารานักแสดงตลก รูปร่างไม่ดีแต่นิสัยดีมากนะบวยพี่บอกกับน้องคนหนึ่งของพี่นะ แล้วตุ๊กชนกวนันท์เป็นผู้หญิงสวยเป็นนางแบบชื่อดัง
ค่ะ
คบกับบวย แล้ววันแต่งงานพี่จำได้ว่าบวยบอกว่า จะรักจะดูแลตุ๊กชนกวนันท์ไปตลอดชีวิต คำพูดมันก็คือคำพูด
อืม
พี่บอกเลยนะว่าอย่ามาพูดเลยพีเจว่าคนนี้คือแม่ของลูก อย่าพูด
อาจจะได้ก็คือเป็นแค่แม่
คือ พี่บอกเลยนะว่าไอ้คำพูดหวานๆเนี่ย ไอ้คำพูดหวานๆไอ้อันอ้อยตาลหวานลิ้นก็ซินซากอะไรพวกเนี้ยพี่บอกเลยว่า คือมันเป็นคำพูดเนี่ย ดูกันที่การกระทำไประยะยาว
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดจะมาพูดว่าฉันรักเธอเนี่ยฉันบอกว่ามันพูดได้แพทฉันรักเธอนะแต่การกระทำมันรักไหมล่ะ
อืม
ไม่สมมติ
มันไม่ใช่บอกเลยนะไอ้บอกว่ารักปากบอกว่ารักรักรักอะลิ้นไม่มีกระดูก
อืม
ผู้ชายอะพี่จะบอกให้ หลายคนตอแหล ผู้ชายบางคนเนี่ยพอหน้าหนาวเนี่ยมันก็บอกว่า เนื้อพี่อ้วนอุ่นจัง
อืม
พอหน้าร้อนมันก็บอกอุ้ยแม่เนื้อเย็น
อืม
เฮียเนื้อกูเป็นอะไรกันแน่
<laughs>
อย่ามาตอแหลใส่กูเลย
พี่วันใจเย็นๆนะคะมีเรื่องกับใครหรือว่าบอกคุณลูกมาสิคุณหัวของบ่าว
เอ๊ะ เอ๊ะเราพูดเรื่องความรักกันจริงหรือเปล่า
ฉันก็เลยคิดว่าไม่น่าพูดขึ้นมา
โอเคเปลี่ยนเรื่องไปดาราคนอื่นกันดีกว่า
ฉันจะพูดเรื่องไส้กรอกดีกว่าฉันว่าไปที่เรื่องไส้กรอกดีกว่า
ครับผม
นะคะเพราะว่าเห็นจากคุณแม่รับประทานอะไรเลือกกินอย่างดีนะคะเราอย่าไปยุ่งเรื่องความรักมากเราไปดูเรื่องการกิน
พูดถึงเรื่องไส้กรอกอย่าเสือพี่อ้วนอีกนะ
นั่นไง
ห้ามสื่อเรื่องอื่นนะ
ห้ามสื่อใช่ไหม
โอเค
ไส้กรอกเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มันจะมีออกมาขายเยอะ
ครับ
อืม
มันไม่ได้มีแค่ยี่ห้อนู่นนี่นั่นที่แบบอยู่ในท้องตลาดคือบางยี่ห้อเนี่ยได้มาตรฐานอยู่แล้วเรารู้กันนะคะแต่ว่าสำหรับบางยี่ห้อเนี่ยมันไม่มียี่ห้อด้วยซ้ำบางทีเราไปซื้อเนี่ยตวงขายชั่งน้ำหนักอย.เตือนมาเลยนะคะว่าเสี่ยงอันตรายมากสำหรับไส้กรอกแบบนี้ที่ชั่งน้ำหนักขายตามตลาดนัดหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าบางห้าง
อืม ในห้างด้วยเหรอ
มีค่ะซึ่ง ปัจจุบันอาหารประเภทไส้กรอกเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากนะจ๊อบเพราะว่ามันรับประทานง่าย
ครับผม
แล้วมันราคาไม่แพงคือถ้าคุณจะกินคุณแค่เวฟแล้วก็เอาไปกิน
ใช่ไปเว็บไปทอดได้หมดเลย
ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกเลยนะคะว่าอาหารอะไรที่มันสุกมาแล้วแล้วเอาไปเวฟซ้ำเนี่ยพี่อ้วนเคยบอกหลายครั้งว่ามันก่อสารมะเร็งได้ง่ายๆ
เยอะแยะ
อืม
เยอะแยะมากๆนะคะแล้วในประเทศไทยเขาบอกเลยว่าหลังจากที่เขาได้มีการรวบรวมข้อมูลแล้วเนี่ย ต้องดูเลยนะว่าจุดแรกเลยว่าไส้กรอกเนี่ยมาตรฐานการผลิตเนี่ยบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันดีหรือเปล่า
อืม
จ๊อบลองกลับไปดูแล้วกันถ้าตามห้างตามตลาดนัดเนี่ยมันจะไม่ค่อยอะไรก็แบบเหมือนชั่งน้ำหนักชั่งกิโลกรัมขายปกติอะ
ไปร้านสะดวกซื้อบางที่นะครับไส้กรอกเนี่ยเคยไหมที่เขาฉีกซองปุ๊บแล้วเว็บเลย อย่างนั้นนะถือว่าอันตรายไหมครับพี่อ้วน
เออ
อันตรายสิมันพลาสติกอะ
มันเป็นพลาสติกอ่ะมันทนความร้อนได้ไหมครับ
คือในถุงพลาสติกอะมันจะมีซิลิโคน
ค่ะ
แล้วเวลาเวฟไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้มันจะปล่อยสารบางชนิดออกมาซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง
ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเรากินครั้งสองครั้งนะไม่เป็นไรนานๆกินทีไม่เป็นไรแต่กินทุกวันทุกวันทุกวันนะบางทีมัน1 บวก 1เป็น2เป็น3เป็น4ขึ้นมานะคะมันอาจจะถึง100แล้วก็เป็นสารก่อมะเร็งได้ถ้าเกิดเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงไป
อืม
นะคะกินอาหารที่ไม่ซ้ำซากจำเจ
ครับ
รู้ไหมว่าการกินอาหารซ้ำซากจำเจเนี่ยเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งได้นะ
ค่ะ
อืม
อาหารอร่อยมากกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันอย่างเงี้ยกินทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยคุณรู้ไหม งานวิจัยออกมากินอาหารซ้ำๆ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 แบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมกินร้อนจัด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  เป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยคุณ
อ๋อ
คือการร้อนเนี่ยจะไล่ฟังผสมว่าเรากินอะไรแล้วร้อนเข้าไปมันจะลวกทีละวันละนิดวันละนิดวันละนิดสุดท้ายเลยมันก็สุกข้างใน
แม่ ค่ะ
จริงๆเขาจะไม่กินกันทุกวันหรอก
ครับ
คือน้ำเนี่ยน้ำร้อนเนี่ยพี่บอกว่าผิดหลักโภชนาการนะ
อืม ค่ะ
น้ำเย็นก็ทำให้ร่างกายคนป่วยนะจะบอกให้ว่าในตัวเรามนุษย์เรามันต้องอุ่นอุณหภูมิมันต้อง37องศาแล้วบางคนกินน้ำเย็นอักอักอักเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันน็อกมันเหมือนกันมันเหมือนเอากุ้งเป็นๆโยนเอาน้ำแข็งเททับมันน็อกแบบนั้นนะ
อืม
แล้วน้ำเย็นเนี่ย
อืมอืม
แล้วลองสังเกตดูนะว่าฉันจะไม่เคยกินน้ำเย็นหรือน้ำร้อนพี่ฉันจะกินน้ำอุณหภูมิปกติธรรมดาร่างกายมันถึงแข็งแรง
อ
อืืม
ม ร้อนไปก็ไม่ดี
ร้อนไปก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ดีค่ะ
สุกไปหมด
ข้างในมันไม่ดีนะคะมันผิดกฎนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
เห็นเขาบอกว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายไง
อ๋อ
พอกินแต่น้ำร้อนเนี่ยก็
ไม่บางทีร้อนก็ต้องแบบเหมือนแบบมันก็ไม่ได้ร้อนมากเนาะก็ต้องเป่าเป่าสดสดอุ่น
ก็บางคนกินร้อนจัดไง
<laughs> อืม
ๆพวกคนที่เขาชอบซดชา
คือสมัยก่อนฉันจะพูดให้ฟังนะฉันนะฉันชอบแบบนี้ กินลูกชิ้นทอดเนี่ยนะลูกชิ้นทอดเนี่ยฉันเอาไม้เนี่ยจิ้มลูกชิ้นในกระทะกำลังทอดเดือดๆจุ่มน้ำจิ้มแล้วกินเลยฉันกินแบบนี้ฉันเป็นคนชอบกินอะไรร้อนๆ
อืม
แต่หลังจากศึกษาคือเป็นคนศึกษาเรื่องสุขภาพความงามเนี่ยค่อนข้างลึกมากนะ
ครับ
ค่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยสุขภาพเธอลองสังเกตดูสิว่าฉันจะรู้หมดเลยว่าอันนั้นอย่างนี้อันนี้อย่างนั้นน้ำตาลไม่ดียังไงผลไม้เนี่ยบอกเลยมะเฟืองกินมากก็ไม่ดี
ครับ
เพราะ
วิตามินซีสูงแต่ว่ามันก็สำหรับคนเป็นโลหิตจางก็กินไม่ได้รู้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
นี่ไง นี่ไงไม่รู้ไง
ก็นึกว่าดีก็มีวิตามินซีสูงกินเยอะเลย
อ่ะก็บางคนก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดกินไปมากๆเสร็จปุ๊บอ่ะมันอาจจะทำให้โลหิตเป็นพิษก็ได้
อ๋
ใบชะ
อืม
อ
พูดีไหม
ดีสิคะ
ดีครับ
เห็นไหมใบชะพูทุกคนก็เข้าใจว่าดีแต่คุณรู้ไหมใบชะพูกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
คอเลสเตอรอลสูงมากเงี้ย ใบชะพูที่กินเมี่ยงอย่างเงี้ย
ฮะ เหรอ
ใช่มันมีน้ำมันแล้วก็กินเข้าไปประจำยูริกมันสูงทำให้ปวดตามข้อตามอะไรได้ด้วย
อ้าว
น่ะงงป่ะ
เห็นไหม คือทุกคนนะพี่บอกว่าทุกคนนะไม่รู้จำไว้เลยนะจำไว้เลยนะถ้าจริงๆในร่างกายมนุษย์เราถ้าเรากินทุกวันได้นะร่างกายจะสะอาดแล้วก็ป้องกันตับให้สะอาดด้วยคือขมิ้นชัน
งงเลย ขมิ้นชัน
ขมิ้นชันเนี่ยกินก็ไปเถอะลดความอ้วนทำให้ตับสะอาดกินเพื่อไปล้างพิษล้างเมือกมันที่บริเวณลำไส้
ค่ะ
แต่ต้องกินให้เป็นเวลานะ
กินยังไงคะ
ก็สมมติว่าเรากินตอน8 โมงเช้าก็กิน8 โมงเช้าทุกวัน
อืม
เนี่ยสูตรเนี่ยคุณกินก็ไปขมิ้นชันเนี่ยดีที่สุดเลยป้องกันโรคมะเร็งตับได้ด้วยแล้วก็ล้างไขมันที่พอกตับล้างลำไส้ล้างเมือกมันแล้วก็ขจัด ตะกันบริเวณลำไส้เราได้หมดเลย
ครับ
ขมิ้นชันนะคะ
อืม
แต่ทีนี้เวลาไปเลือกซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยคือถ้าถามว่าคนจนพี่สงสารไหมพี่ก็สงสารแต่ประเภทแบบว่าคุณยายเข็นรถมาขายหรือเอาหาบมาวางขายขมิ้นน่ะ พี่ก็ไม่กินนะสงสารพี่ก็ไม่กินเพราะว่าการกินอะไรถ้าเกิดมันมีเชื้อราหรือมันไม่สะอาดเนี่ยมันก็อาจจะทำร้ายร่างกายเราได้แทนที่เรา
อืม
อืม
จะซื้อเราให้เงินเขาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุณลูกมีขมิ้นชันเป็นขมิ้นชันแบบสกัดเป็นเม็ด
อ๋อประมาณนั้น
แคปซูล
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยขมิ้นชันเนี่ยมันจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่ง คือบางทีขมิ้นทั้งลูกเนี่ยมันจะมีสารอยู่หน่อยเดียวไง
ครับ
คือมันต้องเอาสารตรงนั้นมากินถึงจะมีผลดี
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าถามว่ากินขมิ้นชันที่เขาสกัดมาดีไหมดีค่ะกินทุกวันเลยค่ะวันละเม็ด2 เม็ดเม็ด2 เม็ดตื่นเช้ามาร่างกายมันจะขับพิษออกมาจากร่างกาย
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยคาดไม่ถึง
อืม
อืม
มีคนถามครับว่าเป็นความดันกิน Stand Up ได้ไหมครับ
เขาถามทุกวันเลยนะ
ก็ลองคือถ้าเกิดว่าถ้าถามว่าคนกินเป็นความดันเขากินกันไหมเขาก็กินกันตามปกติอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองกินก็ครึ่งเม็ดแกะครึ่งเม็ดเอาผงมันกินลองกินครึ่งหนึ่งก็ได้
อืม
อืม
นะคะลองได้ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะแล้วเมื่อกี้มีคนถามว่าพี่อ้นได้ดูรางวัลนาฏราชไหมมีไหมวันนี้เรามีอัปเดตไหม
เมื่อวาน
เออเรามีอัปเดตไหม
เป็นยังไงล่ะครับ
ไม่รู้ว่าแฟชั่นดาราเป็นไงรางวัลนาฏราชเมื่อวานนี้เนาะรู้สึกว่าที่ลงข่าวเนี่ยณเดชน์กับณเดชน์ไม่ใช่ยาย่านะณเดชน์กับคุณธัญญามั้งได้นักแสดงนำ
อืม
นุ่
รางวัลเออนุ่นวรนุช
อืม
นสิริพันธ์
อ๋อนุ่นสุริพันธ์เนาะ
ในเรื่องไหนบ่วงบาปป่ะ
เรื่องอะไรอะบ่วงเหรอบ่วงบาป
เล่นเป็นผีอีแพง
บ่วง
เอาบ่วง
บ่วงเฉย
แต่เมื่อวานนี้ฉันมีความรู้สึกว่า ฉันสงสารใครที่สุดในงานรู้ป่ะ
ๆใครอะ
ใครครับ
สงสารน้องพิงกี้
ทำไมอะคะ
อ้าวทำไมอะ
คือรางวัลนาฏราชเมื่อวานเนี่ยก็คือคุณธัญญาเนี่ยเขาได้รางวัล สมทบหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องแรงเงา
ครับ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ขอบคุณแล้วสุดท้ายบอกว่าขอบคุณสามีที่ทำให้รู้จักว่าชีวิตเมียหลวงจริงๆนะมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย ซึ่งแล้วน้องพิงกี้ก็อยู่ในงานด้วยแล้วพี่มีความรู้สึกว่าสงสารน้องอ่ะ
อืม
คือพี่ว่าถ้าเกิดว่าตัวพี่ว่าธัญญาพลาดนะ
ที่พูดแต่ละคะ
ที่พูดเพราะว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
นางอาจจะคิดไม่ทันไหม
คือพอพูดบอกขอบคุณคุณเป๊กสามีนะที่ทำให้ฉันรู้จักบทบาทของเมียหลวงอ่ะมันเป็นการแบบว่า มันเป็นการแบบเฮ้ย น้องก็อยู่ในงานอ่ะ แล้วตอนที่ว่าจะตัดตอนประกาศรางวัลเนี่ยก็มี กล้องก็ซูมหน้าพิงกี้ก็ซูมหน้าธัญญาซูมไปซูมมาแป๊บหนึ่งนี้ไง
อ๋อเพราะเข้าชิงด้วยกัน
คือไม่ได้เข้าจริงคือพิงกี้ไปร่วมงานเอาผู้ชายคนหนึ่งเป็นแฟนไปเปิดตัว
อ๋อ
แต่ตอนที่ว่าจะประกาศสมทบหญิงยอดเยี่ยมกล้องตัดสองหน้า
อืม อืม
แล้วพอธัญญาขึ้นไปธัญญาบอกว่า ขอบคุณพี่เป๊กด้วยที่ทำให้รู้จักบทบาทของเมียหลวงก็เลยเล่นได้เต็มที่อะไรเงี้ย แล้ว
อืม
ถ้าเป็นฉันนะฉันจะไม่ทำนะ
คือจะไม่พูดแบบนั้น
จะไม่พูด
จะเลี่ยงคำพูดไปเลยใช่ไหมครับ
เพราะ
คือไม่ต้องพูดถึงเลยขอบคุณหนังขอบคุณละครแล้วก็ลงเลย
อืม
เพราะพูดแบบมาพูดมาเยอะแล้วอ่ะมันถ้าเกิดตัวพี่ว่าถ้าเป็นพี่พี่จะไม่พูด
ครับ
แล้วคนที่น่าสงสารจับใจคือน้องพิงกี้เมื่อวานพี่สงสารมากเลยนะ
แล้วนางทำได้ยังไงเนาะ
ก็เธอลองคิดดูซิว่าผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บนะถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องมันเป็นเรื่องจริง พี่ก็ไปโทษพิงกี้คนเดียว
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มีผิดทั้งหมด
ใช่ไม่
ผิดทั้ง3คนค่ะไม่มีใครถูกค่ะ
ใช่ใช่
ครับผม
ไม่มีใครเป็นนางเอกค่ะ
จริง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 อันเนี้ยอันนี้เรื่องจริงเพราะเรื่องครอบครัวไม่มีใครไปรู้หรอกข้างในหรอกค่ะ
อืม ครับ
ใช่
ว่ามันมีอะไรเหตุผลอะไรที่มันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยน้องๆ
ใช่
อืม
เข้าใจตรงนี้นะ
ค่ะ
อืมจริงๆก็ไม่ได้ว่าเขาตั้งแต่แรกเลยนะ
ไม่ว่าไม่รู้สิคือพี่จะเป็นคนไม่ว่าใครเรื่องพวกนี้เพราะว่าคือถ้าเกิดว่าเรื่องพวกนี้ถ้ามันเลือกได้หรือมันอะไรได้เนี่ยไม่มีใครอยากเป็นแบบนี้
ใช
ใช่ครับ
่
ใช่ไหม
ใช
ใช่ครับ
่ อ่ะ
<laughs> พูดแต่ละเรื่อง
โอ้ยเอาเรื่องอะไรอุ้ยเอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ดีกว่ากรี๊ดหน่อยกรี๊ดกับคุณชายของเราอ่ะ
วันนี้พี่อ้วนไม่สนุกเลยอะ เรื่องไหนครับ คุณชายอีกแล้วเหรอ
นี่เธอ ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมานะฉันดูเลยฉันบอกว่า กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดคุณแม่หล่อมากคุณชายพุทธิพัฒน์อ่ะ อ่ะไม่กรี๊ดกับเราอีก เจมส์จิรายุอ่ะเจมส์หล่อมากอ่ะ
อืม
ทำไมหล่องั้นไม่รู้แต่ว่าล่าสุดจ้ะด้วยความที่นางก็คงดังมากละครก็ดังมาก
อืม
ครับผม
นักข่าวเอ่ยสื่อเอ่ยอะไรเอ่ยก็จ้องจะจับผิดกันว่ะ
อืม
อืม
เหมือนคู่กรรมที่ณเดชน์โดนตอนนั้นอะ
แล้วนี่โดนจับผิดอะไรครับ
นี่ไงก็เขาวิจารณ์ว่ากระเป๋าเป้ทันสมัยใบหนึ่งไปโผล่อยู่ในละครคุณชายพุทธิพัฒน์ซึ่งมันอยู่ในยุค2504กระเป๋าใบเนี้ยไหนใบไหนอะ
อืม ไหนใบไหนครับ
ไหน ยังไม่เห็นกระเป๋าเลย
อ๋อ
อ๋อเออว่ะจริงด้วย
เออเนาะ
เป็นการ์ตูน
โอ้โหแล้วทำไมจะต้องจับผิดกันขนาดนั้นเล่
ช่างจะจับผิดกันเนาะ
คงไม่มีเรายังไม่ทันเลยเนาะ
า
น่าจะเป็นการ์ตูนจากญี่ปุ่นอะเนาะการ์ตูนอันเนี้ย
ใช่ ใช่เขาบอกว่าเขาก็แบบว่าดูกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าเดินหาซื้อของข้าวกันอยู่อยู่ดีๆกระเป๋านี่เขาเรียกว่ากระเป๋าโดโมะคุงนะคะทันสมัยมากซึ่งแบบงงมากมาแผะมาได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็
เออ
จับผิดกัน
งงกันอยู่ใช่ไหม
ใช
ครับ
อ่ะแต่ที่แน่ๆดิฉันเซอร์ไพรส์มากกว่าใครๆทุกคนเลย
่
ทำไมล่ะครับ
ค่ะ
คือที่แรกเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีคนส่งรูปมาให้
ค่ะ
อืม
ว่าเทศกาลหนังที่เมืองคานน่ะนะคะมีโปสเตอร์นางฟ้าอยู่ด้วย
ใช่
เฮ้ย
ผมเห็นแล้ว
เห็นยัง
พี่อ้วนอัพลงอินสตาแกรมแล้วแล้วก็อมยิ้มก็อัพแล้วเหมือนกัน
นะแต่เขาอัพเขาส่งมานะ
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเมื่อวานนี้ฉันก็กำลังขับรถอยู่นะคะกำลังขับรถอยู่สองคนกับป้าอุไร มีคนโทรมาคนหนึ่ง อ้วนเธอรู้อะไรยัง อะไรเพื่อน หนังเรื่องนางฟ้าน่ะขายได้นะคะขายได้แล้วนะคะที่เมืองคาน มีประเทศหนึ่งมาซื้อแล้วนะคะที่เมืองคานฉันบอกเฮ้ยเอาใหม่สิหนังเรื่องนางฟ้าที่ไปเปิดบูธที่เมืองคานน่ะมีขายได้แล้วนะคะ
ครับ
มีประเทศประเทศหนึ่งมาติดต่อซื้อแล้วแบบถูกต้องเลยซื้อแบบเซ็นสัญญาซื้อเลยอะ
เก๋มาก
อ๋อคือการไป
ไปโชว์เนี่ย
งานคานเนี่ยก็คือไปประกวดด้วยไปประกวดด้วยไหมครับ
เขาจะขายทั่วโลก ไม่หนังประกวดก็คือหนังประกวดแต่ทีนี้แต่ละประเทศแต่ละประเทศอะอย่างสหมงคลฟิล์มก็จะเอาเรื่องต้มยำกุ้งเอาซัมบาลา
ครับผม ครับ
ต้มยำกุ้งซัมบาลา
จันดารา
จันดาราฤดูที่ฉันเหงาแล้วก็นางฟ้าไปแล้วปรากฏว่าหนังเรื่องนางฟ้าเนี่ยมีขายออกประเทศเรื่องแรกเลยค่ะมีคนมาซื้อหนังเรื่องนางฟ้าก่อนเลยค่ะ
อ๋อเหมือนไปต่างประเทศเพื่อจะจัดบูธแสดงนิทรรศการ
โอ้
ขายหนัง้ค่ะ
โอ
แล้วก็มีต่างชาติมาซื้อหนัง
ขายหนัง
มาซื้อหนังเรื่องนางฟ้าไปฉายค่ะดีใจไหมคะ
เราไป อ๋อ ดีใจสิครับ
นี่เดี๋ยวจะเบรกหน้าจะเอาตัวอย่างหนังเรื่องนางฟ้ามาให้ดูแล้วก็ตอนนี้บอกนะคะว่าดิฉันเปลี่ยนบทบาทใหม่อีกแล้วนะคะ
บทบาทอะไรครับ
ฮะ
เป็นผู้จัดละครด้วยนะคะ
เออ
โอ๊ย คุณแม่
เอาพักสักครู่เดียวครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกับเรื่องของพี่อ้วนกันครับ
มัน